สวัสดีครับ สำหรับคนที่ทำ YouTube นะครับ ก็อยากจะมีผู้ติดตามเยอะๆใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีวิธีแนะนำนะครับว่าถ้าอยากมีผู้ติดตาม 1,000 ภายใน 1 เดือนนะครับ ผมทดลองมาเมื่อเดือนนึงที่ผ่านมาเลยครับ โดยที่ช่องผมเองเนี่ยก็เคยทดลองทำแล้วก็มาทดลองทำในช่องของลูกนะครับ ได้ผลดีมากๆเลยครับ ตอนนี้ มีเดือนนี้ ช่องลูกสาวนะครับซึ่งผมทำให้ลูกก็เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ1 เดือนนี่มีผู้ติดตามมากขึ้นถึง 1,000 บวกกว่านะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับหลังบ้านนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอย่อรูปนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะตามไปดูนี่สังเกตนะครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดู เดี๋ยววงกลมให้ดูนะฮะ กลมให้ดูตรงนี้เห็นไหมฮะ บวกไปนะครับบวกไป 1.1K นะฮะ โดยที่ผมวิธีการทำก็คือการทำ short วิดีโอ short หรือวิดีโอสั้นที่วิดีโอเขาYouTube เขา ให้เราโดยที่กำหนดที่ให้เราทำวิดีโอสั้นๆ เหมือนกับเราเอามือถือไปถ่ายอัดอย่างนั้นนะฮะ ความยาวไม่เกิน 1 นาทีนะครับเลยผมแนะนำว่าสัก 59 วินะครับ หรือจะเอาวิดีโอที่เรา เอามาตัดต่อเองก็ได้นะครับ ภายในโดยที่ต้องเป็นแนวตั้งแค่นั้นเอง แล้วก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ 16 วิจนถึง 59 วิ แล้วก็อัพลงไปใน YouTube ในช่องทางปกติ โดยที่เมื่อช่องทางปกติเรียบร้อยใช่ไหมครับ มันก็จะเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็น short หรือไม่ short นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ช่อง ถ้าเกิดเข้าไปแล้วนะครับ ที่ช่อง YouTube ของเรานะครับนี่นะฮะ ช่องของคุณ นี่ของช่องของลูกสาวนะครับ Alice AnAtv นะฮะ ก็นี่ฮะสังเกตว่าจุดแดงๆ เดี๋ยวผม mark ให้ดูนิดนึง
อลิสระวังระวังจะชนน้
นะอันนี้เป็นวิดีโอเลย
องนะลูกนะระวัง
โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ mark ตรงนี้ให้ดูนิดนึงครับ จะวงกลมให้ดูนะครับว่า จุดสังเกตว่ามันคืออะไรคือวิดีโอสั้นนะฮะ หลังจากที่เราทำวิดีโออัปโหลดลงไปแล้วฮะ มันจะขึ้นเครื่องหมายแดงๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะฮะเดี๋ยววงกลมให้ดู เดี๋ยวขอปากกาหน่อยปากกาไปไหนโอเค นี่ เครื่องหมายแดงๆนี้นะฮะเห็นไหมฮะอันนี้คือวิดีโอสั้นหรือความยาวไม่เกิน1 นาทีนะมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะไปแสดงผลตรงไหนฮะ มันก็จะไปแสดงผลตรงนี้นะครับไปที่หน้าแรกของเราเราอยากรู้ว่าวิดีโอสั้นเรามีอะไรบ้างเนี่ยฮะที่หน้าแรก มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะลักษณะแบบนี้เห็นสังเกตไหมครับเขามีคำว่า Short Beta หรือเวลาคน search หามันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยฮะตัวแดงๆแดงๆโดยที่หน้าปกมันจะ random ขึ้นมานะฮะ หน้าปกเขาจะแรนดอมเป็นในนั้นถึงแม้ว่าเราจะตั้งค่ายังไงนะครับ ก็จะแสดงผลนะ ใน shorts เนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ วิดีโอของฉันอยู่ไหน ช่องของคุณ อันนี้คือ เห็นไหมฮะ เราอันนี้คือเขาแรนดอมแต่เราสามารถเปลี่ยนปกได้ แต่ปกเนี่ยมันจะไปเห็นในเวลาเราดู ในเครื่องของคอมพิวเตอร์หรืออะไรเงี้ยฮะ แต่ถ้าใน shorts มันจะเห็นเป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดู shorts จะเห็นเป็นอย่างนี้นะฮะ สังเกตไหมฮะ สังเกตช่องผมลงสลับกับ ธรรมดานะครับ เราควรจะ ทำวิดีโอ short หรือวิดีโอสั้นเนี่ย สลับกับ คลิปปกติ เพราะว่าสำหรับคนที่เปิดช่องใหม่นะฮะเขาจะไม่นับไปตัว short เนี่ย ไปร่วมกับ ไม่นับชั่วโมงให้แต่นับคนให้นะฮะ เราจะผ่าน 1,000 ได้ 1,000 คนได้สบายแต่เวลาเนี่ยเขาจะไปนับในคลิปที่มันเกิน 1 นาทีนะฮะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างผมทำไป สลับไปประมาณ 10 คลิปนะครับ มีคลิปที่ติดมีแสนวิวนี่ 3 คลิปแล้วนะครับ ภายใน 3 อาทิตย์ 300,000 วิว100,000 3 คลิป แล้วก็ 3 อาทิตย์เนี่ยมี 3-4 อาทิตย์เนี่ยมีคนติดตาม1,000 กว่าผู้ติดตามนะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูวิดีโอที่สูงสุดนะฮะ ยอดนิยม สังเกตนะครับ 200,000 เดี๋ยวผมขอประกาศนิดนึง 200,000 ตรงนี้นะฮะ 200,000 1 2 3 3 เห็นไหมฮะ ภายใน 2 อาทิตย์สังเกต 2 สัปดาห์นะฮะ มีคนติดตาม 102,000 3 คลิปเนี่ยทะลุแสนทุกอันเลยนะฮะ และอีกอันหนึ่งก็คือ อันที่เราจะไปดูคือไปดูที่ ขออนุญาตไปกลับไปที่หน้าจอนะฮะ เราไปดูที่ YouTube Studio นะฮะ ไปที่ YouTube Studio YouTube Studio เนี่ยไปดูที่ยอด ผู้ติดตามนะ เดี๋ยวให้ดู ว่าทำผมตกใจแล้วครับ มีผู้ติดตามวันละหลายร้อยคนต่อวันแล้วนะฮะ นี่ฮะ ผู้ติดตามสังเกต 1,113 คน ภายใน 28 วัน วิธีนี้หลายเพื่อนหลายๆคนก็เคยทดลองทำเพราะตอนนี้ YouTube กำลังดันวิดีโอสั้นเหมือนกับจะมาทำแข่งกับ TikTok หรือว่า พวกที่เป็นแนว วิดีโอสั้นให้คนจะได้อยู่ใน YouTube จะดูในนี้ไม่ต้องไปข้ามไปแพลตฟอร์มอื่นหรือไปที่ ช่องทางอื่นก็ดูในนี้มีทั้งสั้นมีทั้งวิดีโอยาวนะครับ หรือใครอยากจะใช้วิธีเหมือนกับตัดส่วนหนึ่งของวิดีโอเรามาเป็น short เพื่อแนะนำวิดีโอยาวใน ที่เราจะลงถัดไปก็ได้ครับ แล้วใครทดลอง ทำแล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็มาบอกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่คุยกับเพื่อนๆในกลุ่มก็เขาก็ทำแล้วก็ได้ผลนะฮะก็ทดลองดูสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองดูนะครับเราก็จะรู้ว่าผู้ติดตามนี่ จะขึ้น มากขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ เดี๋ยวกดติดตามนะครับ รอชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ